เชิญค่ะเชิญค่ะสาวยินดีต้อนรับอันนี้โรงเรียนไหนลูก ไปท่าเป็นคำพ้นกับมาเร็วอีนั่งน้อยมาไหมนั่งน้อย มาไหมลูกโรงเรียนไหนคะ มาไหมอีแหละโอ้ยอีละ เอามาค่ะเชิญค่ะพระเสามาแล้ว อันนี้จากโรงเรียนอะไรคะ คุณมีแอลบ่ล่ะนี่เด็กค่ะ นี่เด็กค่ะแอลหนูกิ้วๆอยู่ใต้ข้างนี่มัน มาครบหรือยังมาจากโรงเรียนเท่ามือนี่ แปดโรงเรียนเขาก็ได้สี่หนึ่ง หรือพวกนั้นย่อมแพ้บ่ ย่อมแพ้เขาก็ตัดสินสี่โรงเรียนมีการให้คะแนนนะคะอยากมากมากลงมา เออบุญคำแอลมาแล้ว อีน้องน้อยนะมา ยับออกไกลๆกันแอลที่ห้ากันเนี่ย ชื่ออะไรคะมาจากโรงเรียนอะไร
น้อยค่ะ
จากโรงเรียน
บ้านโนนสะอาด
บ้านสมสะอาด บอกอำเภอหยัง
อำเภอพนมไพรค่ะ
บ้านสมสะอาดขอเสียงหน่อยค่ะ พูดห้องจนดาดสวด อันนี้บ้านไหนลูก
น้องตูนค่ะ
น้องกรุงขอเสียงค่ะ โอ้ มาหน่อยๆแต่แก่ๆเลยนี่อันนี้จากโรงเรียนอะไรคะ